จ๊ะเออุ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย มามาเต้นนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ยายฝรั่งสิเฮ็ด น้ำยาไก่ชายแดนค่ะ โอ้ยตั้งแต่ขาย ตั้งแต่กินท่านหมอเสงนี่ โอ้ยจะเมียนเสียงกะงำเนาะขออภัยค่ะ เสียงเทปมันงำย่ายเนาะเอาลงก่อนจักหน่อย โอ้ย อันมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะ สิมาส่วนพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดน้ำยาปลาโอ้ยมื้อนั้นเห็น คุณนาย ว่านเล่าเฮ็ดอิสาเล่า เพราะว่ายายฝรั่งไม่ค่อยมีเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้องวิ คุณน้องสา ค่ะ welcome ค่ะ โอ้ย ขอบคุณนะคะที่ watching น้อง <laughs> โอ้ย จะมีใครมาเป็น background ให้เราไหมเนี่ย พี่วันไม่เข้ามากับน้องเหรอวันเนี้ย เข้ามาสิ เข้ามาสิ เห็นบอกค่ะว่าไม่อ้วนเอาเท่าไหร่เนี่ย ไม่อ้วนเหมือนยายฝรั่งเนี่ย โอ้ย จบแล้ว เอาเพลงต่อไปนะคะ เอ๊ะ
Finding Flat sixteen Savoy Road on Zoopla was the single greatest moment in the lives of Tia and Jake.
คุณ คู่ใหญ่ไป ไสนอ มือนี่นอคู่ใหญ่กับผู้อำนวยการ
Yes, it was just within budget, but what really made them scream with pure joy
สวัสดีพ่อแม่ พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะ คะมือนี้ยาย
was no longer having to live
ฝรั่งหมอเส็งสวยรวยเร่ราด
with Jake.
โอ้ยมือนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องคือทอดหลายมือขึ้นไหลกับคุณนายวันหมอเส็ง จากเค้นนะคะ โอ้ยเล่าเฮ็ดให้ตอมยายฝรั่งฮึกฮึกฮึก เห็นบ่นี่ เปิดเพลงกับบ่คือหมู่ กันตรึมน่ะ น้องไม่รู้จักนะคะ รู้จักแต่ดักกี้ค่ะ โอ้ย ผู้ใดสิมาไล่กับน้องนี่ คุณนายสา Hi Denise how are you I miss you Sorry I'm just crazy crazy <laughs> Pang you you know come and say hello to Danny Come on darling she watching me
Is she?
Yeah
You got that yourself.
<laughs> โอ้ยใครจะมา ใคร Who gonna come dance with me <laughs> Hello <laughs> We okay we we very fine and I'm a bit crazy <laughs>
Yeah, just a touch. Yeah.
โอ้ย พี่ก็อยู่ชุดนอนเนี่ย I'm be in my pajama now. Sorry about that. Because I'm so exciting about gonna come to light and something like that, you know, because I miss everybody. I work very hard and oh, crazy every day. <laughs> ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะ คุณยายฝรั่ง อุ้ย ขออภัยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหมอใหม่เนาะ โอ้ย ไล่น้ำแล้วก็เฮ็ดกับข้าวสู่สามีน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเขาสิไล่ออก จากตำแหน่งภรรยาที่ดีนะคะ จะทำอะไรก็ช่างนะคะ ต้องดูแลสามีกับลูกมาก่อนนะคะ เฮ้ย เมื่อยเนาะ เมื่อยบอ อ๋อ มื้อนี้ยายฝรั่งสิเฮ็ดอัน น้ำยาไก่ชายแดนค่ะ ใครไม่อยู่ชายแดน ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันแซ่บขนาดไหน แล้วก็มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง โมนาลี่สองสามสี่นะคะ อันนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดีดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยกินแล้ว อารมณ์ดี แล้วก็สูตรนี้นะคะ ท่านหมอเส็งเล่าเล่าเพิ่มสูตรพิเศษก็คือว่าเราใส่เอ่อกระชายดำลงไปนะคะเฮ็ดให้มันปึ้งปังขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง อันอีหยังติ คนที่เป็นภูมิแพ้ต้องกินตัวนี้นะคะภูมิแพ้ อันน้องฟ้าน้องฟ้าอยู่อเมริกานะฟ้าติดต่อยายฝรั่งมาเด้อคันอยากเศร้าภูมิแพ้ยายฝรั่งเศร้าเหรอเด้อภูมิแพ้นะคะ ต้องกินตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้เด้อค่ะเด้อณเดชน์นะคะณเดชน์อย่าลืมนะคะ อันเนี้ยต้องกินตัวนี้กับตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้อุ้ยดีหลายพี่น้อง เออล้อมตับดับพิษค่ะ เพราะว่า โอ้ยหมอสีใหม่บ่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอ้ยหนอหมอจ้าอย่าเฝ้าใหม่เด้อโอ้ย ชิปสามีโอเคอยู่โอ้ยต่อต่อค่ะฮอดใสเหรอฮะอัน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 นี้นะคะเฮ็ดให้นอนหลับดีค่ะเนี่ยอุ้ยผู้ใดเมื่อยเมื่อยมากเมื่อยเมื่อยมากท่านตัวนี้นะคะ โอ้ยสิเฮ็ดให้หลับดี ตื่นเช้ามาบ่เมื่อยเลยนะคะท่านสองตัวนี้สำหรับผู้ใดที่เป็นกระเพาะคือกันนะคะ คนที่เป็นโรคกระเพาะ อุ้ยขอ ขออภัยเด้อค่ะบ่ล่ามันสวดไทยจังหน่อยเพื่อลังผู้ผู้ลังคนเขาฟังไทยบ่ออกนะผู้ลังคนเขาก็ฟังลาวกระเทินนะคะเอิ้นผู้ใดที่ที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ ที่มันบ่หายนะคะ พี่น้อง กินยาอยู่ไสก็บ่หาย ตัวนี้นะคะ คุณทานเข้าไปกระเพาะในกระเพาะของคุณน่ะ มันสิเศร้าเด้อค่ะเนี่ยผู้ใดเป็นแผลในกระเพาะเนี่ยอย่าลืมเด้อค่ะลอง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  ดูแล้วท่านจะรู้ว่ามันแมนอีหลีค่ะยายฝรั่งบ่ได้โม แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะอันเนี้ย สองโตเนี่ยค่ะคนที่เป็นเบาหวานทานได้นะคะ <laughs> แล้วก็ ขอบคุณค่ะที่ watching คุณนรินทิพย์โพหลงนะคะคุณสาโอ้มาดามสาโอ้ยซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเว้าหลายเขาสิหาว่าโม่เนาะขั้นไผอยากฮู้ขั้นไผอยากลอง เออ ก็ต้อง ใจปั้มในจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าของดีไม่มีราคาถูกค่ะ นะคะ โอ้ยซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเว้าหลายกับเขายายฝรั่งมันสิใหม่เนาะเว้าซ้ำนี่ล่ะโอ้ยส่วนไผมาก็บ่มีไผมาจักคนเนาะนี่เนาะ สนใจทักได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่สิติดต่อนะคะศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด แปด สอง สี่ แปด เก้า เจ็ด ห้าถ้าเบอร์ต่างจากนี้ไม่ใช่ของเบอร์เบอร์ของยายฝรั่งนะคะหรือ Facebook ที่ ดับเบิลยู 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 อุ้ยว่าฝรั่งฝรั่งอีกแล้วขออภัยค่ะ อัน อันเว็บไซต์ยายฝรั่งหมอเสงสวยรวยเรี่ยราดท่านจะไม่ผิดหวังในการดูแลสุขภาพนะคะป้องกันสุขภาพของท่านให้มันแข็งแรงคือกำแพงเมืองจีนเป็นอย่างพ่อแม่พี่น้อง แม่นบอกค่ะ ซ้ำนี่ล่ะอุ้ยสวัสดีค่ะคุณน้องไพรินสวัสดีค่ะคุณพี่สีอุ้ยน้องมาเล่นกลซูเบิงเด้อ ว้ายมอใหม่แล้วพี่น้องซ้ำนี่ก็นอกผัวสีดาสวัสดีค่ะ